กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe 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 ให้มิมี่ด้วยนะคะ ถึงหนึ่งล้าน subscribe สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Mimi Light Lovely นะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางการยึดกับความเชื่อเก่าทุกประการนะคะ เพื่อที่จะไปสู่มิติใหม่นะคะ <coughs> สิ่งที่สิ่งนี้นะคะก็คือสิ่งเป็นสิ่งหลักที่จะฉุดดึงรั้งให้คุณนะคะไปมิติใหม่ไม่ได้ไปมิติที่ห้าไม่ได้นะคะ กับความเชื่อเก่าทุกประการนะคะ ไม่มีเว้นนะคะก็พยายามที่จะละทิ้งละเลิกนะคะ ปล่อยวางนะคะ การปล่อยวางนี้นะคะ ก็คือมันก็สำคัญเรื่องหนึ่งของการยกระดับจิตนะคะ เป็นสำคัญมากแต่ไม่ใช่สำคัญที่สุดนะคะสำคัญที่สุดก็คือการในมิติที่ห้าก็คือโดดเด่นของของมิติก็คือรักไม่มีเงื่อนไขใช่ไหม แล้วก็การเคารพในกันและกันเคารพในความคิดพูดทำของคนอื่นแบบละเอียดนะคะ การปล่อยวางนี้นะคะ ที่สั่งสอนกันมาในมิติที่สามนี้นะคะ อย่างเข้มข้นและเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่ปล่อยวางตะพึดตะพือปล่อยวาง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 จนการมโนการคิดอะไรมนุษย์คิดเองไม่เป็นไม่มีการมโนอะไรเวลาตายไปจนถึงจะสิงสถิตอยู่กับที่ตรงไหนและที่ตรงนั้นไงด้วยที่พลังจิตพลังของจิตไม่มีพลังนะคะ ก็คือจิตมันมีแต่ความว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือการสอนแต่สอนสอนอย่างหนักอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เนื่องด้วยโปรแกรมของมืดใช่ไหมที่มันวนเวียนอยู่ในนรกสวรรค์และโลกมนุษย์ที่มันออกไปจากโลกนี้ไม่ได้เพราะว่าไอ้โปรแกรมศาสนาฉุดดึงรั้งคุณเอาไว้ดึงรั้งให้กลับมาเป็นทาสบนโลกนี้นะคะทำให้คุณเอ่อไม่มีพลังไม่มีพลังจิตอะนะคะไม่มีพลังของจิตนะคะที่จะจินตนาการหรือคิดสิ่งอะไรได้ได้ได้ให้มันเป็นภาพในหัวที่แรงกล้ามากอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้วยการสอนให้การปล่อยวาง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 ตะพื้ตะพืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นผลเสียอย่างหนึ่งนะคะ เราลืมกันไปแล้วเหรอใช่ไหมล่ะคะว่า ถ้าสำหรับคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะก็คือเราแยกออกมาจาก Prime Creator ใช่ไหมผู้สร้างทุกสรรพสิ่งเพื่อมาสร้างสรรค์นะคะเราไม่ได้อยู่ในทุกข์อะไรขนาดนั้นและอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามืดมันทำให้เราทุกข์นะคะ เราเพื่อมาสร้างสรรค์มีประสบการณ์นะคะ เมื่อมาสร้างสรรค์มีประสบการณ์มันก็ต้องมีความคิดใช่ไหมมีความคิดต้องมีการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อมันจะสวนทางกันกับไอ้ศาสนาหรือการปล่อยวางของศาสนาบนโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะของในศาสนานี้นะคะ ก็คือปล่อยวางตะพึดตะพืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าปล่อยวางตะพึดตะพือขนาดนั้นก็คือไม่มีการสร้างสรรค์ไม่มีการเกิดเทคโนโลยีเกิดขึ้นไม่มีการมีประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะกับการที่ผลักดัน ขับเคลื่อนให้โลกไปข้างหน้าให้โลกมีประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้วย เหตุผลเหตุผลนี้บางคนก็จะย้อนแย้งใช่ไหมกับคำสอนศาสนาใช่ไหมคะว่าไอ้ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางตะพื้ตะพืออะไรอย่างเงี้ยนะคะกับคนรุ่นใหม่ที่เป็น ความคิดใหม่ที่ไปอยู่แถวยุโรปมาอะไรเงี้ยไปอยู่แถว ฝรั่งมังค่าอะไรประเทศฝรั่งอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยมีความคิดเรื่องการปล่อยวางนะคะเขาจะมีความคิดในการสร้างสรรค์ก็คือด้วยการคิดที่แบบไม่หยุดไม่หยุดคิดอะไรอย่างนั้นแหละค่ะก็คือ ชาวแสงนะคะชาวตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนำหน้า ชาวเอเชียไปอยู่แล้วนะคะเกี่ยวกับ จิตสำนึกที่สูงนะคะอย่างเช่นการเคารพใน ผู้หญิงและผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอเชียจะมีน้อยกว่า ยุโรปฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะและ การกระทำอีกหลายๆอย่างที่มันเท่าเทียมกันของ ของฝรั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยนะที่ผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีมากกว่าแล้วเอเชียก็จะพยายามทำตามแต่ก็ยังไม่ ปล่อยวางความเชื่อเก่าดึกดำบรรพ์เป็นร้อยเป็นพันปีโอ้ยผู้ชายจะกดขี่ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย เนื่องด้วยเรื่องนี้ก็เช่นกันนะคะว่าเอ่อด้วยศาสนาแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้พูดถึงว่ามันไม่ดีนะคะการปล่อยวางก็เป็นข้อหนึ่งที่ ช่วยให้เรา ไม่เกิดการยึดติดนะคะก็คือสิ่งที่ต่างจากมิติที่ห้าก็คือเขาไม่มีการปล่อยวางเอ้ยเขามีการปล่อยวางเขาไม่ได้มีการยึดติดยึดถือยึดมั่นบางทีคนคนที่มิติที่สามนะคะเอาจิตสำนึกมิติที่สามเนี่ยนะไป เปรียบเทียบกับ การไปมิติที่ห้าเนี่ยแบบว่า บอกว่าเอ้าการไปมิติที่ห้าเนี่ยเราจะมีญาติพี่น้องเราจะดึงญาติพี่น้องอะไรไปได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ญาติพี่น้องพ่อแม่ผัวเมียอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะดึงเข้าไปได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือในความเป็นจริงของคุณเวลาคุณยืนอยู่ในมิติที่ห้าแล้วนะคุณจะไม่มีการยึดคุณจะมีความเข้าใจไปเข้าไปในลึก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 ว่าการมาเล่นละคร ของบนโลกและจักรวาลนี้เมื่อสิบชาติที่แล้วอ่าพ่อแม่พี่น้องผัวเมียอะไรของคุณลูกของคุณน่ะมันก็ไม่ได้เหมือนกันสักชาติหนึ่งเลยใช่ไหมคะและคุณก็ยังเดินต่อมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นคือความจริงของจักรวาลแต่มนุษย์มิติที่สามมันไม่เข้าใจและยอมรับไม่ได้นะคะ แต่พอไปถึงในจุดจุดยืนของอ่า มิติที่ห้าแล้วนะคะเขาจะเข้าใจเข้าไปในลึกในลึกในการยึดติดอะไรพวกนี้นะคะเขาจะปล่อยวางได้อย่างสง่างามปล่อยวางได้อย่างที่ คุณบอกว่าคุณทำยากในมิติที่สามเนี่ยพ่อแม่ลูกผัวเมียคุณตายไปคุณร้องไห้ชิบหายไปปวดร้องไห้หนักหนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในมิติที่ห้านี่นะคะเขาเอ่อพ่อแม่ผัวเมียคุณตายอะไรอย่างเงี้ยเขายินดี เขาไม่ร้องไห้เขารู้ว่าวิญญาณเนี่ยที่ กายดับไปแล้วเนี่ยเขาจะไปจุติที่ไหนรู้ว่าเอ่อจะไปเกิดที่ไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยด้วยฟรีวิลด้วยเขายินดี ซึ่งมันต่างกับมิติที่สามอย่างมากเลยเราพอเราพูดปุ๊บคุณก็งงงงใหญ่เลยว่าเฮ้ยอะไรวะมิติที่ห้าพ่อแม่พี่น้องผัวเมียตายมันยินดีแต่เอ่อมิติที่สาม เอ่อพ่อแม่พี่น้องผัวเมียตายญาติของคุณตายคุณร้องไห้โศกเสียเศร้าเสียใจ นะคะนั่นก็คือความต่างของจิตใจของจิตสำนึกที่มันต่ำและสูงของมิตินะคะที่ Mimi อธิบายอย่างนี้ไม่รู้ว่ามีใครจะเข้าใจด้วยการยึดนะคะนี่คือสิ่งสำคัญของเอ่อการยึดของคุณในมิติที่สามในมิติที่ห้าเขาไม่ได้ยึดอะไรแบบนั้นด้วยความรู้จักรวาลด้วยความปล่อยวางของจักรวาลเนี่ยมันมีมากขึ้นนะคะคุณจะไม่ยึด ติดยึดถือยึดมั่นอะไรแบบนั้นนะคะคุณจะเข้าใจไปว่า ไปมากๆมากๆมากๆเข้าไปใน จิตใต้สำนึกหรือเข้าไปในไหนของคุณถึงกระดูกดำของคุณเลยว่าเเรามาเล่นละครเนี่ยนะมีแต่ความรักความสุขความดีพลังบวกให้กันเท่านั้นนะคะพลังลบอะไรโศกเศร้าเสียใจนั่นแหละ เขาจิตละเอียดขนาดนั้นเขาไม่มาโศกเศร้าเสียใจหรอกนะคะ นั่นก็คือความต่างของแต่ละมิติอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณถามว่าอะไรนะ ไปมิติที่ห้าแล้ว เราสามารถพาญาติพี่น้องพ่อแม่ผัวเมียไป ได้ไหมคะมันก็ตอบว่า ในความคิดของคุณคุณกำลังกำลังยึดอยู่คุณกำลังยึดในในมิติที่สามนี้อยู่ว่าคุณ ในชาติหน้าของคุณพ่อแม่พี่น้องผัวเมียลูกอะไรของคุณจะต้องเป็นคนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้วยความไม่รู้ด้วยความ สั้นคือตื้นแคบของจิตสำนึกของมิติที่สามนะคะก็คือนั่นแหละค่ะก็คือจะอธิบายยังไงว่าการยึดนั้นน่ะนะคะและอีกหลายเรื่องนะคะหลายอย่างนะคะที่ มนุษย์มิติที่สามยึดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะยึดทุกอย่างยึดว่าเรา เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่เป็นปกติที่จริงมันไม่ปกตินะคะ ความแก่ของมนุษยชาติเนี่ยนะคะมันไม่ปกตินะคะมันมันโดนการกระทำของมืดทำให้เราแก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือการเกิดการจุติการตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ การเจ็บการ แก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันไม่ได้ปกติของใน มิติที่ห้านะคะแต่มันเป็นแต่มนุษย์มิติที่สามคิดว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติที่ไหนก็เป็นกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะบนโลกนี้เขาก็เป็นกันทั้งนั้นหนีไม่ได้หนีไม่พ้นซึ่งในโลกอื่นดาวอื่นมิติอื่นนี่เขามีแก่เกิดเกิดกับตายอ่ะจุติกับดับ ดับศูนย์เท่านั้นใช่ไหมนะเขาไม่มีแก่เขาไม่มีเจ็บ นะคะเพราะไม่เขาไม่มีเจ็บเพราะว่าเขามิติที่สูงกว่าและเมื่อเขามิติที่สูงกว่าเขาไม่มีพลังลบเขาไม่มีความทุกข์นะเขาจะเจ็บทำไมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็คือสิ่งที่ต่างกันมากไม่รู้จะอธิบายยังไงเออ ครั้งที่แล้วนี่อธิบายถึงรักไม่มีเงื่อนไขนะคะที่เกี่ยวกับเอ่อ เอ่อมนุษย์มิติที่สามบางคนเอ่อ เอาความคิดมักง่ายของมิติที่สามมาถามว่าในมิติที่ห้าเนี่ยนะคะเราสามารถเอ่อมี อะไรนะผัวเมียมั่วไปหมดได้เลยมีเมียหลายคนได้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางทางที่ Mimi บอกเคยบอกว่ามิติที่ห้าเนี่ยสามารถที่จะผสานมือ กอดเปลี่ยนพลังความรักให้กับทุกคนทั้งจักรวาลนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยที่คู่ผัวเมียเราจะไม่โกรธไม่เกลียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นก็คือ และความเอาเปรียบของมิติที่สามความจิตต่ำของมิติที่สามเอามาคิดเฮ้ยมิติที่ห้าแม่ง อะไรอ่ะผสานมือกอดกับใครก็ได้ในจักรวาลผัวเมียไม่หึงให้ความคิดที่มันมันต่ำตมอ่ะต่ำของมิติที่สามเฮ้ยกูมั่วดีกว่ากูได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะเขาไม่ได้ขนาดมิติที่สามยังผิดเลยนะคะแล้วมิติที่ห้าเขาจะไม่คิดต่ำตมอะไรแบบนั้นนะ มิติที่ห้าเขารู้กันด้วยความคิดนะคะเวลาคุณไปประสานมือไปอะไรกับใครเนี่ยคุณปล่อยพลังงานเนี่ยเขารู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่คิดอ่านกันด้วยความคิด ไม่เหมือนมิติที่สามนะคะมิติที่สามก็คืออยู่คนอยู่ตรงหน้าเนี่ยหรือคนทั่วไปเนี่ยมนุษย์มิติที่สามไม่สามารถอ่านใจใครได้ ใครสักคนบนโลกนี้เลยนะคะมองแต่กายภาพนะคะแต่มิติที่ห้านะคะเขาคุยกันด้วยทางจิตเขาด้วยคุยกันเรื่องเรื่องด้วยความคิดเขาคุยกันเรื่องทางอะไรนะเทเลพาธีนะคะรู้ด้วยว่าพลังงานที่ส่งออกไปหรือว่าความคิดอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดอะไรที่มันลบลบร้ายๆอะไรคิดอะไรที่มันจิตต่ำจิตต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน ไม่ดีหรอกขนาดคุณนะคะคุณมิติที่สามอะนะคะ มีบางคนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกนี้ที่สามารถเอาพ่อแม่พี่น้องผัวเมีย เอาพ่อเอาแม่เอาลูกของตัวเองได้นะคุณยังด่าเขาเลยว่าเป็นจิตเดรัจฉานคุณยังว่าเขาเลยเป็นจิตต่ำนะคะ นะคะ จิตที่สูงของมิติที่สามที่ปกติธรรมดาของคนบนโลกนี้เขาทำกันก็คือไม่สามารถที่จะ สมผสมพันธุ์กับพ่อแม่ ลูกญาติอะไรอย่างนี้กันได้นะคะไม่มีกฎหมายไหนควบคุมนะคะทำกันด้วยจิตสำนึกที่ดีเองอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นก็คือความดีงามของมิติที่สามใช่ไหมนะคะมิติที่ห้ามันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ไม่มานั่งอะไรนะโอ้ได้ยินมิติที่ห้าสามารถย้อนอดีตไปไหนก็ได้สามารถไปอนาคตก็ได้มีแล้วแบบนั้นอะไรเงี้ยหุ้ยกูจะย้อนไปเอาความคิดมิติที่สามกับเทคโนโลยีนี้มิติที่ห้าอุ้ยกูอยู่มิติที่ห้ากูจะไปย้อนอดีตแล้วก็ไปอนาคตดีกว่านะคะ ไม่มีใครทำแบบนั้นหรอกค่ะถ้าคุณทำแบบนั้นคุณ เขาก็คิดว่าคุณนะจิตต่ำตมมาเอ้ยจิตมิติที่สามอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันกับที่คุณสามารถเอาพ่อเอาแม่เอาลูกคุณได้อะไรอย่างเงี้ยในมิติที่สามแต่คุณ ทำทำตัวเหมือนสัตว์อะนะคะ ในมิติที่ห้าจิตเขาจะละเอียดขึ้นไปอีกนะคะจริง ในการที่อยู่มิติที่สามมันต่ำตมคนในมิติที่สามไม่ยอมรับ บอกว่ามันไม่ดีแล้วนะคะอยู่ในมิติที่ห้าแล้วมันจะยิ่งละเอียดเข้าไปอีกนะคะคุณ พยายามเข้าใจและเข้าถึงในสิ่งที่มันเป็น จิตสำนึกที่สูงขึ้นนะคะอย่าอย่าบอกว่าอะไรก็ทำได้ทำได้ เราไปประสานมือประสบ แลกเปลี่ยนความคิดกันได้ทั้งจักรวาลทุกคนผัวเมียเราไม่หึงแล้วก็ อะไรอ่ะ มีการย้อนอดีตอนาคตแล้วคุณเอาจิตมิติที่สามจะไปทำอย่างนั้นในมิติที่ห้าแค่คุณคิดคุณคิดนั้นน่ะคุณก็ไม่ใช่คนมิติที่สามนะแค่คุณคิดได้แบบนั้นนะคะความคิดนั้นมันก็คือจิตต่ำตมนะคะก็เลย อธิบายให้ฟังนะคะในคลิปนี้นะคะ การปล่อยวางนะคะทั้ง สิ่งที่มันเป็น แปลงโปรแกรมธาตุของ บนโลกนี้นะคะก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือว่าระบบ การเงินธนาคารการเรียนการสอนความเชื่อวิทนักวิทยาศาสตร์ความเชื่อโบราณเกจิบอกอะไรนะ โบราณสถานอะไรนะอียิปต์โบราณเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ต้องเอารื้อมันออกไปให้หมดนะคะไม่มีแบบว่ามีเว้น แม้ว่าข้อใดสักข้อหนึ่งนะคะ คือมืดมันครองโลกมันไม่เว้นหรอกค่ะที่สิ่งที่คุณชอบอะนะคะสิ่งที่คุณชอบคุณเทิดทูนคุณรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันทำไม่ได้ฉันเข้าใจไม่ได้ฉันฟังเรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ยการตื่นรู้คือมืดครองโลกมืดครองโลกก็คือมืดมืดควบคุมทุกอย่างแต่เวลาฉันฟัง คุณมิมี่หรือใครพูดอะไรว่าสิ่งที่ฉันรักมากมายเทิดทูนเหนือหัวหนักหนาเนี่ยมันก็คือมันจะไม่มีอนาคตมันบอกให้ลืมบอกให้ปล่อยวางอะไรเงี้ยที่ฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้อะไรเงี้ยในความคิดของคุณอะไรเงี้ยนะคะนั่นมันก็เรื่องของคุณนะคะในการที่จะ ไม่ชะล้างตัวเองนะคะไม่ทำความสะอาดของตัวเองให้จิตใจที่มัน ปล่อยวางนะคะว่าโลกหน้ามิติหน้านะคะมิติที่ห้านั้นน่ะ ทางเราพูดนั่นน่ะคือเรื่องจริงนะคะว่ามันไม่มีจริงๆนะคะและมันก็จะโดนเด็กรุ่นใหม่นะคะ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนยุคไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่า เด็กๆเขาจะไปมิติที่ห้าได้หรือไม่นะคะการเปลี่ยนยุคน่ะก็จะเปลี่ยนด้วยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่เกิดใหม่ที่ดวงจิตนะคะโดนชะล้างอิมแพลนต์โปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยเบาบางบ้างแล้วลงมาเกิดบนโลกทีละรุ่นทีละรุ่นเรื่อยๆรุ่นหน้ารุ่นหน้าเนี่ยก็จะเบาบางขึ้นอีกเบาบางขึ้นอีกเบาบางขึ้นอีกสิ่งใดๆที่มันเป็นโปรแกรมธาตุเมทริกธาตุมิติธาตุนะ ไอ้พวกคุณที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนแปลงยากหนักหนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันก็คือความคิดเก่าที่ คุณคิดว่าเขาจะเป็นเหมือนคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่จริงเนี่ย เด็กรุ่นใหม่นะคะจะนำพามิติที่ห้ามานะคะ รุ่นเรื่อยๆนะคะสามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดวงจิตโดนชะล้างเอาโปรแกรมมืดอะไรเงี้ยมากมายแล้วก็โปรแกรมธาตุอะไรบนโลกนี้มันก็ เจือจางลงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเปลี่ยนไปได้เองมิมี่จะบอกคุณนะคะว่าการดำเนินเดินไปมิติที่ห้านั้นน่ะ มันไม่ได้แค่สิบปีหรือยี่สิบปีเดียวมันดำเนินกันไปแบบว่าห้าสิบปีสองร้อยปี หนึ่งพันปีนะคะที่มันจะต้องค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆเปลี่ยนยุค เปลี่ยนคนที่เป็นจิตสำนึกเก่าอ่ะเป็นคนไอความคิดเก่าเนี่ยออกไปออกไปออกไปตายไปทิ้ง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 แล้วอ่าดวงจิตนั้นไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็ย้ายไปอยู่มิ ดาวดวงมิติที่สามนั่นก็คือระบบการทำงานที่ Mimi รู้นะคะรู้และคนอื่นก็ต้องรู้และจำเข้าไปในกระดูกดำเช่นเห็นชาติด้วยนะคะว่าเอ่อนั่นแหละค่ะก็คือสิ่งที่ กระบวนการของแสงที่ เขาจะทำนะคะ ไม่สามารถที่จะหยุดได้ที่จะเปลี่ยนไปมิติที่ห้านะคะคุณคิดคุณคิดมิติที่สามคุณคิดยังไงมันก็คิดไม่ออกหรอกค่ะว่าไอ้มนุษย์มิติที่สามที่มันจิตหยาบคายจิตมีแต่พลังงานลบจิตมีแต่ความถี่ต่ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปได้ยังไงนะคะ มันไม่ใช่ แค่สิบปีนี้หรือยี่สิบปีนี้ค่ะดำเนินเดินทางเปลี่ยนไปมิติที่ห้าเนี่ยมันโอ้ยาวนานมากเลยนะคะห้าสิบปีหนึ่งร้อยปีสองร้อยปีนะคะอย่างเช่นรอห้านะคะเปลี่ยนมาเป็นยุคนี้เปลี่ยนจากเป็นทาสมาเป็นยุคนี้ที่ไม่มีทาสแล้วอะไรมีแต่คนใช้แรงงานก็ยังเป็นทาสอยู่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะคะแต่เปลี่ยนไปเยอะมากเปลี่ยนมาได้อย่างไรนะคะ ในมิติที่ห้าในโลกหน้ามันก็เปลี่ยนไปด้วยเด็กรุ่นใหม่ที่มาเกิดบนโลกนี้ที่โดนชะล้าง ดวงจิตดวงวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่มันเป็นระบบเก่าที่ Mimi พูดแล้วคุณคุณฟังแล้วเคืองอะไรอย่างเงี้ยคุณฟังแล้วคุณรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยที่มันพูดไว้ล่วงหน้าก่อนว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การเรียนการสอนการเงินจะไม่มี เงินเนี่ยจะไม่มีเงินใช้นะคะ เงินจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นไปได้ยังไงอะไรการเรียนที่ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีการเรียนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะดินฟ้าอากาศที่มันแปรปรวนร้อนหนาว ฝนพายุสึนามิที่มันไม่มีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีแต่อากาศดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ระบบ กดขี่ข่มเหงอะไรทั้งหลายบนโลกนี้นะคะที่ ระบบอาหารระบบ อะไรอ่ะรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะโดนลื้อ โดนลื้อโดนลื้อหมดด้วย การทำงานของแสงนะคะมนุษย์ต่างดาวฝ่ายแสงที่คิดและแยบยลนะคะใครตามถึงความคิดของแสงทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่ได้ยึดติดยึดถือยึดมั่นกับ ไอ้ อะไรนะสถานการณ์ปัจจุบันมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามเดา ให้ได้นะคะว่ามันจะต้องเปลี่ยนไปได้อย่างแน่นอนไม่มีทางหยุดได้นะคะและมันเปลี่ยนไปได้แล้วมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะตามชั่วอายุของเราของ Mimi เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นมิติที่ห้าในระดับหนึ่งที่มันเป็นอาจจะเราแก่แล้วอะไรเงี้ยหรืออาจจะไม่แก่ก็ได้ตอนนั้นมีเตียงเมดเบสแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงจุดจุดหนึ่งก็ถึงอายุไขอะไรเงี้ยตายไปไปเกิดอีกทีนึงอะไรเงี้ยคนรุ่นใหม่ที่ทำต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสานต่อของกระบวนการมิติที่ห้าที่รื้อทุกอย่างบนโลกนี้ที่มันเป็นระบบธาตุนะคะ ระบบเมทริกธาตุออกทั้งหมดนะคะ ที่คุณไม่พอใจที่ Mimi พูดในตอนนี้นั่นแหละค่ะ คุณไม่สามารถที่จะสู้ generation next นะคะ เด็กรุ่นใหม่ได้นะคะ ที่เขาจะมาเกิดอีก ห้าสิบ ปีหรือ ร้อย ปีข้างหน้าอะไรนะ มันเปลี่ยนก็เพราะเด็กพวกนี้แหละค่ะที่ จะทำให้ ไปมิติที่ห้านะคะ ส่วนพลังงานเก่าความถี่เก่าของเราที่มัน อยู่ในยุคพลังงานก้ำกึ่งเก่าและใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะไปเหยียบมิติที่ห้าด้วยพลังจิตนะคะ จิตวิญญาณของเรานะคะ มีความสุขนะคะ เบาบาง เบาสบาย บางคนถามนะคะว่าอยู่ในสถานการณ์ลบๆร้ายๆ เอ่อ มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความคิดลบความถี่ต่ำอะไรเงี้ย วนเวียนมาอยู่บนรอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ย จะให้ทำยังไงคะ ทำยังไงครับ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็คือสิ่งที่ เป็นข้อแนะนำที่ดีที่สุดก็คือต้องเอาตัวเองเนี่ยออกมาจากสิ่งที่เป็นลบๆร้ายๆนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เป็นข้อแนะนำที่ถูกต้องและตรงที่สุดนะคะ นะคะ ก็คือเหมือนเหมือนคุณนะคะ เอามือแขนของคุณนะไปไว้ในตู้เย็น แล้วคุณก็บอกว่า เฮ้ยทำยังไง แล้วก็ปิดประตูใช่ไหม ปิดประตูตู้เย็น แขนของคุณก็เย็นใช่ไหม แล้วคุณก็ไปหาถามเขาทั่วไปหมดเลยว่า ทำยังไงคะให้มือของคุณแขนของคุณที่อยู่ในตู้เย็นที่โดนปิดนั่นน่ะ มันหายเย็นเนี่ย มันเย็นเย็นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีวิธีบรรเทาให้แขนเนี่ยที่อยู่ในตู้เย็นของคุณน่ะ หายเย็นไหมนะ มันไม่มีหรอกค่ะ มันก็เป็นแค่การบรรเทานิดหน่อยไปเอาน้ำ ร้อนมาประคบมืออะไร มันก็เป็นการแก้สถานการณ์ที่มันแบบว่า ต้นอะไรนะ ปลายเหตุนะคะ ต้นเหตุก็คือสิ่งที่คุณก็ต้องเดินออกมาหลีกออกมาจากสิ่งที่ เอ่อมันเป็นลบๆร้ายๆพลังงานความถี่ถี่ต่ำมนุษย์มิติที่สามที่อยู่รอบๆตัวคุณไม่ว่าจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องเพื่อนร่วมงานเพื่อนโรงเรียนอะไรนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคำถามโลกแตกอะนะคะ ก็คือนั่นคุณก็ต้องยอมที่จะโดดโดดเดี่ยวนะคะ ด้วยการที่จิตของคุณไปมิติที่ห้านะคะ นั่นก็คือเอ่อสิ่งที่ Mimi พูดและใครๆพูดอะไรนะ being ที่อยู่กลุ่มศึกษาเพื่อพัฒนาจิตใช่ไหม พูดว่าคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ กับ ความคิดที่มันไม่เหมือนอ่ารู้สึกแปลกพวกรู้สึกไม่เข้าพวกอะไรเงี้ยกับมนุษย์มิติที่สามที่อยู่รอบตัวคุณญาติพ่อแม่พี่น้องเพื่อนลูกผัวเมียอะไรเงี้ย นะของคุณอะไรคะรอบตัวคุณเนี่ยทำไมเขาไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการตื่นรู้นี้อะไรเงี้ยนะคะไม่เห็นเขาสนใจความถี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะถึงเวลาคุณก็ต้องเลือกนะคะว่าจะ ยอมที่จะ อยู่ในความทุกข์นั้นนะคะในการที่จะอยู่ปนกับมนุษย์มิติที่สามมันก็เป็นปัญหา โลกแตกที่ไม่มีทางแก้ไขได้ทางต้นเหตุนะคะต้อง ทางต้นเหตุที่ดีที่สุดก็คือเดินออกมาจากคนพวกนั้นนะคะนั่นก็คือสิ่งที่แนะนำได้ดีที่สุดนะคะถ้าเดินไม่ได้ก็ต้องทำใจยอมรับเลือกแล้วนะคะว่า จะเอออยู่กับทนอยู่กับสิ่งพวกนั้นอันนี้เพื่อเป็นสิ่งที่คุณเลือกเองก็เป็นปัญหาโลกแตกอีกนะคะที่ ไม่สามารถที่จะแนะนำอะไรได้นะคะก็คือคุณอยู่ในท่ามกลาง มนุษย์มิติที่สามที่มีพลังงานลบความถี่ต่ำญาติพี่น้องพ่อแม่ผัวเมียอะไรของคุณนะคะนะคะนั่นแหละค่ะก็คือไม่มีคำตอบนะคะก็ ก็ แล้วแต่นะคะว่าใครจะเลือกแบบไหนนะคะการปล่อยวางนะคะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ของการ ยกระดับจิตนะคะก็ สิ่งที่มันไม่มีในมิติที่ห้าก็คือสิ่งที่มันเป็นการยึดติดยึดถือยึดมั่นของ ทุกๆคนบนโลกนี้ ทุกเรื่องนะคะไม่ความกลัวนะคะการยึดติดความรักการยึดติดญาติพี่น้องอะไรการยึดติดความเสียใจอะไรอย่างที่มิมี่พูด ตัวอย่างขึ้นมาให้ฟังไงคะว่า ในมิติที่ห้าเวลา เวลาอะไรมีลูกก็ดีใจเวลาอะไรนะพ่อแม่ผัวเมียหรือญาติพี่น้องตายก็ดีใจนะคะ มันช่างตรงข้ามอะไรกันกับมิติที่สามยิ่งนักนะคะ เมื่อในเมื่อมันตรงข้ามนะคะมันก็ยากที่จะเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์มิติที่สามที่จะเข้าใจว่าเออจิตมนุษย์ที่มันมีแต่พลังบวกความสุขความดีความรักทุกขณะสถานการณ์ทุกขณะชีวิตเนี่ยนะคะในมิติที่ห้าเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเข้าใจและเข้าถึงแบบนั้นนะคะ ก็จะมองออกนะคะว่ามิติที่ห้ามันเป็นอย่างไรแต่ถ้ายังไม่เข้าใจไม่เข้าถึงว่ามิติที่ห้าทุกสถานการณ์ทุกชีวิตทุกขณะจิตนะคะทุกการกระทำทุก โมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีแก่ความสุขพลังบวกความถี่สูงเท่านั้นนะคะแม้แต่ญาติพี่น้องตายผัวเมียตายก็ยินดีนะคะเนื่องด้วยรู้หมดน่ะนะคะเอ้ยกูจะไปเกิดดาวนู้นเอ้ยจะไปเกิดในท้องแม่ทางนู้นไปเกิด เอ่ อีกอีกซีกโลกหนึ่งอะไรเขาก็ไม่ยึดติดว่าอันนี้ลูกเขาจะไปเยี่ยมเยี่ยมเยียนลูกเขาอะไรทุกความยึดติดเขาไม่มีค่ะเขาปล่อยวางได้อย่างสง่างามซึ่งมัน ช่างอะไรนะ ต่างจากมิติที่สามนะเคินนะคะพ่อแม่ชาตินี้ถ้ารู้ว่าลูกเป็นลูก เมื่อชาติที่แล้วหรือลูกชาตินี้ตัวเองเป็นนางฟ้านางสวรรค์อยู่หรือก็มามองอยู่นั่นนะมาช่วยเหลือลูกในชาติที่แล้วอยู่นั่นแหละยึดติดยึดถือยึดมั่นอยู่นั่นแหละนะคะนั่นที่พูดถึงนางฟ้านางสวรรค์อะไรที่มันก็คือมิติที่สามมิติที่สี่นั่นแหละค่ะก็คือยังมีการยึดอยู่นะคะแต่มิติที่ห้ามันไม่มีการยึดแบบนั้นไงนะคะรู้ว่าลูกของอ่าพ่อแม่ของเราตายไปแล้วจะไปเกิดอีกซีกโลกหนึ่งอะไรกับคน อ่า ชาติไหนอะไรเงี้ยเขา เขายินดีที่จะไปเป็นอะไรนะ การสร้างสรรค์มีประสบการณ์ทางนู้นนะคะก็ปล่อยวางได้อย่างที่แบบว่าเฮ้ยไม่ไปป้วนเปี้ยนหาพ่อแม่ เยี่ยม ลูกเนี่ยรู้ว่านี่คือพ่อแม่ชาติที่แล้วไปป้วนเปี้ยน อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาปล่อยวางได้อย่างหมดจดนะคะซึ่งมันยาก กับมนุษย์มิติที่สามนะคะ ก็นั่นแหละค่ะก็มันต้องพัฒนาจิตกันต่อไปนะคะสำหรับ การปล่อยวางที่มหาศาลยิ่งใหญ่รุนแรงนะคะเกี่ยวกับมิติที่ห้าที่ปล่อยวางได้อย่างอืมมันมันต้องมีการปล่อยวางที่ยิ่งกว่านี้อีกนะคะยิ่งกว่าอีกนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจและเข้าถึงนะคะวันนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะคะเกี่ยวกับการปล่อยวางนะคะที่มันไม่มีในมิติที่ห้านะคะในการยึดติดอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็พูดแค่ สามสี่ เรื่องนะนะคะมันยังมีอีกเป็นสิบสิบร้อยร้อยพันพันเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยวางอะที่มนุษย์มิติที่สามทำไม่ได้และคิดว่าทำยากมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจิตสำนึกมันไม่เหมือนกันนะ สามดี กับ ห้าดี นะคะเอ่อถ้าคุณเข้าใจและเข้าถึง แต่มันก็ยากนั่นแหละสำหรับคนธรรมดาที่มีคำถามหลายครั้งหลายหนว่าในมิติที่ห้านู่นนั่นนี่อะไรอะไรยังไงเนี่ยนะคะก็เพราะว่าเขาไม่เข้าใจเขายังเอาการยึดในความคิดของมิติที่สามไป ยืนอยู่ในมิติที่ห้านะคะหลายคนถามมาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนั่นแหละค่ะแต่ว่าเออ ก็ยังมองออกนะคะว่าเอาจิตมิติที่สามนะไปยืนในมิติที่ห้านะคะซึ่งมันไม่ใช่มันไม่มีมันไม่เหมือนกันมันไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และลืมกด subscribe subscribe กดกระดิ่งด้วยนะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย